เวลาที่เราเห็นน้องหมาน้องแมวจรจัดเป็นแผลเนี่ย หลายคนอยากจะช่วยแต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปจับตัวเขาไม่กล้าที่จะไปอุ้มเขาไปหาหมอเพราะกลัวจะถูกกัดถ้าจะเอายาให้เขากินเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะกินยาหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจก็เลยเป็นที่มาของการพัฒนาสเปรย์ที่ช่วยกระตุ้นการหายของแผลนะครับที่ทั้งตัว คนตัวเรานะครับที่สเปรย์ให้น้องหมาเนี่ยเราก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็น้องหมาก็ได้รับการรักษานะครับเราก็ไม่ต้องเสี่ยงกังวลว่าเราจะถูกน้องหมากัดหรือเปล่าครับผม ครับสเปรย์ตัวนี้ชื่อว่า Pet Wound Healing นะครับ ก็คือเป็นสเปรย์ที่ช่วยกระตุ้นการหายของแผลนะครับสเปรย์ตัวนี้เนี่ยถูกพัฒนามาจากสมุนไพรนะครับซึ่งมีสมุนไพรหลักๆก็คือพลูคาวนะครับเราได้พลูคาวมานะครับเสร็จแล้วเราก็มาทำการอบแห้งและทำการสกัดด้วยตัวทำละลายที่เหมาะสมด้วยระยะเวลาที่เหมาะสมด้วยความเข้มข้นของตัวทำละลายที่เหมาะสมเพราะว่าในพลูคาวเนี่ยมันมีสารตัวสำคัญก็คือเคอร์เซตินกับลูตินซึ่งเป็นสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่มีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นลดการอักเสบนะครับช่วยกระตุ้นการหายของแผลนะครับแล้วก็ช่วยลดอนุมูลอิสระซึ่งแผลของสุนัขเนี่ยเวลาที่เขาเป็นแผลที่ผิวหนังเนี่ยก็คือเป็นแผลอักเสบสิ่งที่เราต้องการก็คือช่วยลดการอักเสบช่วยกระตุ้นการหายของแผลคราวนี้เนี่ยในสุนัขเนี่ยเวลาที่เขาเป็นแผลเนี่ย เรามีวิธีการรักษาอยู่หลายอย่างแต่คราวนี้เวลาที่เขาเป็นสุนัขจรจัดนะฮะแล้วเราจะไปฉีดยาเขาเราก็ไม่กล้าไปฉีดยาเขาเพราะเราไม่คุ้นกับเขาเราจะห้ามเขาไม่ให้เขาเลียแผลตัวเขาเองเนี่ยเราก็ทำไม่ได้นะครับเราจะไปใส่ลำโพงเราก็ไม่กล้าใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องใช้สเปรย์ที่สามารถที่จะเขาสามารถที่จะเลียแผลได้เลียสเปรย์ได้โดยที่เขาไม่ได้รับอันตรายจากสเปรย์นี้นะครับพอเวลาที่เราสเปรย์นี้ไปเนี่ยจะต้องไม่แสบนะครับเพราะถ้าเราสเปรย์ไปแล้วเขาแสบเดี๋ยวเขาอาจจะมากัดเราได้โดนผิวหนังของตัวคนสเปรย์ได้ไหมได้ไม่เป็นอะไรเลยปลอดภัยทุกอย่างนะครับเพราะนั้นก็ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับแล้วก็สามารถที่จะสเปรย์ได้วันหนึ่งหลายๆครั้งไม่เป็นอันตรายต่อสุนัขหากสุนัขเลียก็ไม่เป็นอันตรายกับสุนัขถ้าใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวในบ้านสเปรย์ตัวนี้ก็ถูกออกแบบมาให้ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ถูกออกแบบมาให้ไม่มี สีนะครับที่อาจจะไปติดตามผนังหรือไปติดตามโซฟาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็เพราะฉะนั้นสามารถที่จะใช้ทั้งสัตว์เลี้ยงภายนอกบ้านแล้วก็ภายในบ้านได้นะครับ คราวนี้ก็เวลาที่เราจะใช้สเปรย์นะครับอย่าง ก็ง่ายเราก็สามารถที่จะสเปรย์ได้นะครับน้องแมวเป็นแผลอยู่ที่ตรงก้นนะครับแล้วก็แค่สเปรย์นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับฟึดหนึ่งทีเท่านั้นเองครับเรียบร้อยไม่แสบเรียบร้อยครับ ครับแล้วก็สามารถที่จะเลียได้ครับเวลาที่เขาเลียเขาก็จะไม่มีน้ำลายฟูมปากเพราะความขมหรือเพราะความเฝื่อนอะไรของยาครับ แล้วถ้าสมมติว่าเคสนี้สมมติว่าเป็นน้องแมวจรจัดนะครับหรือว่าเป็นน้องหมาจรจัดเนี่ยแล้วเราอยากจะช่วยเขานะครับเราก็แค่สเปรย์อย่างเงี้ยครับไกลๆตัวสเปรย์นี้ออกแบบมาให้ไม่แสบไม่ระคายเคืองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าน้องหมาจะหันกลับมากัดเราหรือจะกลับมาข่วนเรานะครับ และนอกจากสเปรย์ที่ใช้ในการรักษาโรคผิวหนังแล้วเราก็ยังพัฒนาน้ำยาที่ช่วยในการเช็ดหูทำความสะอาดหูลดการอักเสบ ของช่องหูในสุนัขนะครับซึ่งก็มีกระบวนการผลิตที่คล้ายกับสเปรย์รักษาโรคผิวหนังนะครับแต่ว่าเราก็จะมีการปรับสูตรแล้วก็ทำให้มีกลิ่นหอมเวลาใช้ก็ใช้ง่ายมากนะครับก็คือเราก็บีบตัวผลิตภัณฑ์นี้นะครับเข้าไปที่สำลีนะครับแล้วก็เช็ดหูนะครับ ครับเวลาที่เราเช็ดเราก็จะเช็ดทำความสะอาดหูเงี้ยนะครับตัวผลิตภัณฑ์นี้ก็จะช่วยกำจัดคราบแว็กซ์นะครับที่อยู่ที่ช่องหูนะครับรวมถึงคราบน้ำเหลืองคราบน้ำหนองต่างๆนะครับให้หลุดออกมาแล้วก็พอใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไม่ ทำให้เกิดอาการระคายเคืองไม่ทำให้เกิดผิวหนังแดงนะครับหลังจากที่เราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีกลิ่นที่หอมติดอยู่ที่หูของสุนัขเป็นเวลานานนะครับ
ใช้ง่ายเลียได้
สมานแผลไว ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์
ด้วย Pet Wound Healing และ Ear Cleansing Lotion เย้